สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับคุณครู Chanon Pinpong นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกริ่นสั้นๆนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตั้งอยู่ระหว่าง เอเชียตะวันออกกับเอเชียใต้ เป็นที่มาของชื่อภูมิภาคนี้ครับ คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ได้แก่ หนึ่ง เมียนมาหรือพม่านะครับ สอง ไทย สาม ลาว สี่ เวียดนาม ห้า กัมพูชา หก มาเลเซีย เจ็ด สิงคโปร์ แปด อินโดนีเซีย เก้า บรูไนดารุสซาลาม สิบ ฟิลิปปินส์ และ สิบเอ็ด นะครับ ติมอร์เลสเต แยกให้ออกนะครับว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศ แต่อาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศนั่นเองนะครับนะ ไม่นับรวมติมอร์เลสเตนะครับ ในภูมิภาคนี้นะครับ ประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดตอบครับพร้อมกันดูจากภาพ อินโดนีเซียนั่นเองนะครับ มีพื้นที่มากที่สุดนะ ประเทศที่มีพื้นที่น้อยที่สุดก็คือสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ พื้นที่น้อยสุดก็จริงแต่ว่ารวยสุดนะครับ ต่อมาครับ ประเทศที่มีประชากรมากสุดเดาซิประเทศใด อินโดนีเซียเช่นเดิมนะครับ ส่วนประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดก็คือประเทศบรูไนดารุสซาลามนั่นเองนะครับนะอย่างที่บอกไปนะครับ ปัจจุบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ประเทศ คือส่วนที่อยู่ภาคพื้นทวีปนะครับ ก็คือแผ่นดินใหญ่ ได้แก่ เมียนมา ไทย มาเลเซีย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และส่วนที่เป็นหมู่เกาะได้แก่ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน ติมอร์เลสเต นะครับ จะมีประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีทางออกทางทะเล มีใครรู้บ้าง มีประเทศเดียวในอาเซียน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรา เก่งมากนะครับ ก็คือประเทศลาวนะครับ ได้ชื่อว่าเป็น landlocked country นะครับ ก็คือไม่มีทางออกทางทะเล มาดูในส่วนงานของเรานะครับ ให้นักเรียนนะครับ ดูแผนที่และลากธงชาติไปไว้ในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ พวกเราคลิกที่ลิงก์ Write Worksheet นะครับ จากนั้นกรอกชื่อชั้นแล้วก็เลขที่นะครับ วิธีการก็คือเราลากนะครับ แต่ละธงชาติมาใส่แต่ละประเทศให้ถูกต้องนะครับ สิบข้อ สิบคะแนน สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปทำการบ้านนะนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ